ตอนนี้เราเสนอราคาไปที่ เก้าจุดสี่ ล้าน คู่แข่งมา เจ็ดจุดสี่ ล้าน วันที่ ยี่สิบ เนี่ย น้องเซลล์ก็โทรมาบอกว่าคู่แข่งมันมาแค่ หก ล้านนะพี่เราจะทำยังไง ลูกค้าแอปพุบและเปิด พี โอ ให้เราที่ แปดจุดห้า ล้าน สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเป็นพยานนะครับ ถวายเกียรติแก่พระเจ้านะครับ ถึงเรื่องของนะครับ พระเจ้าทำการอัศจรรย์ปิดการขายนะครับ อย่างอัศจรรย์ใจมากเลยนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ น้องเซลล์นะครับ โทรมาบอกว่า พี่ช่วยดูราคาตัวนี้ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้เราเสนอราคาไปที่ เก้าจุดสี่ ล้าน คู่แข่งมา เจ็ดจุดสี่ ล้านนะครับ แต่ลูกค้าก็ยังไม่แอปพูฟนะครับ ว่าจะตัดซื้อจะสั่งซื้อคู่แข่งหรือเปล่า เพราะมันต่างกันของเราเนี่ยมันสูงกว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ สูงสูงมากนะครับ ต่างกันต้องสองล้านนะครับ แต่ลูกค้าขอฟังเหตุผลว่าทำไมต้นทุนของเราทำไมสูง ราคาทำไมเราถึงสูงกว่าคู่แข่งขันตั้งสองล้านนะครับ โทรมาบอกว่าให้ผมเนี่ยช่วยคุยกับลูกค้าให้หน่อยนะครับ ผมก็เลยบอกว่างั้นก็นัดคุยมานะครับ แล้วก็ส่งใบราคามาให้ดูหน่อย ซึ่งผมก็ได้ดูแล้วใบเสนอราคาของเราเนี่ย เก้าจุดสี่ ล้านเนี่ยมันมี จี พี นะครับ มีกำไรอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นผมก็เลยบอกทีมขายว่าถ้าจะจบงานนี้เนี่ยเราสามารถนะครับจบที่ แปดจุดสี่ ล้านนะครับ ได้เลยนะครับ ก็คือลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นก็จะเป็นข้อมูลในการเจรจากับลูกค้านะครับ แล้วก็ได้มีพูดคุยบอกว่าผมก็ได้พูดในวันที่ สิบห้า ว่าเชื่อไหมว่าพระเจ้าจะให้เราได้งานนี้ และจบราคาที่ แปดจุดสี่ ล้าน น้องๆก็ได้แต่หัวเราะนะครับว่าเขาไม่ใช่ผู้เชื่อนะครับ เขาก็ได้หัวเราะว่าถ้าได้งานนี้นะครับ ไม่ต้องไปแก้บนที่ไหนนะครับ ให้แก้บนที่พี่สมปราดนี่แหละนะครับ แล้วเขาหัวเราะกัน ผมก็นิ่งๆนะครับ พอมาถึงวันที่ สิบแปด นะครับ เป็นวันที่เราต้องคุยกับลูกค้านะครับ วันที่เราต้องคุยกับลูกค้าเนี่ย ผมก็ได้อธิษฐานนะครับ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมนะครับ แล้วก็ทรงประทานคำพูดให้กับข้าพระองค์นะครับ เพื่อจะได้สื่อสารกับลูกค้านะครับ ให้ให้พระองค์เนี่ยทำการในใจของลูกค้านะครับ ยอมรับถึงตัวสินค้าตัวนี้และแอปพูฟเรานะครับ พอเราผมก็ได้วันนั้นผมก็ได้คุยกับลูกค้าประมาณ สิบ นาที พอพูดจบลูกค้าก็บอกว่าโอเคเขายอมรับนะครับ ถึงขั้นตอนการทำงานของเราถึงคุณภาพการทำงานของเราทุกอย่างนะครับ เขาก็รู้ว่าเขารู้แล้วแหละนะครับ ว่าสาเหตุที่เราสูงกว่าคู่แข่งขันถึง สอง ล้านเนี่ยทำไมมันต้องสูงขนาดนั้นนะครับ ทีนี้นะครับแต่แต่ทางลูกค้าเนี่ยก็ยังบอกว่าผมมีงบอยู่แค่หกล้านน่ะ พอที่จะลดลงได้ไหมนะครับ จากใบเสนอราคาเดิมนะครับ เก้าจุดสี่ เก้าจุดสี่ ล้านนะครับซึ่งผมก็ได้คุยกับเซลล์ไว้แล้วตั้งแต่วันที่สิบห้าว่าเราสามารถลดได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดจุดสี่ ล้านนะครับ นี่ก็ทำใบเสนอราคามาไปใหม่นะครับ แต่น้องเซลล์ก็ได้เสนอราคาไปที่ แปดจุดห้า ล้าน นะครับ แปดจุดห้า ล้าน พอเสนอไปนะครับ วันที่ยี่สิบเนี่ย น้องเซลล์ก็โทรมาบอกว่าคู่แข่งมันมาแค่หกล้านนะพี่เราจะทำยังไง ผมก็ได้แต่นิ่ง แต่พอมามันถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด พระเจ้าตอบคำอธิษฐานนะครับทำการอัศจรรย์ปิดการขายนะครับ ลูกค้าแอปพุบและเปิด พี โอ ให้เราที่ แปดจุดห้า ล้าน ไม่มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์ใจจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้า พระเจ้าทำการในใจของลูกค้า และปิดการขายเปิด พี โอ มาให้เราถึง แปดจุดห้า ล้าน ทั้งๆที่คู่แข่งมา หก ล้าน ถ้าไม่ใช่พระเจ้ามันเป็นไปไม่ได้เลยพี่น้องนะครับต้องขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับผู้เชื่อจริงๆ ต้องสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่สำหรับผู้เชื่ออย่างเราจริงๆ นะครับ ขอให้เราเชื่อและไว้วางใจพระองค์ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับผู้เชื่อนะครับ สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำสอนหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมอยากจะเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าและไปสวรรค์กับผมพระเจ้าเป็นเจ้าของสวรรค์ และพระองค์สร้างพวกเราขึ้นมาเนรมิตสร้างแผ่นดินโลกแต่มนุษย์จำนวนมากมายได้ทิ้งพระเจ้าไปและไม่เชื่อฟังพระเจ้าได้ทำบาปดังนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ จึงเป็นคนบาป พี่น้องเห็นด้วยไหมว่าพวกเราทุกคนทำผิดพลาดไปในชีวิตเราเคยอิจฉาเราเคยนินทาเราเคยด่าคนเราเคยเกลียดคนเราทำอะไรต่างๆผมก็เคยขโมยเงินคุณแม่ผมทำบาปในชีวิตแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วและมารับความบาปและโทษทัณฑ์ของความบาปจากชีวิตของผมไปที่ไม้กางเขนพระองค์จึงได้เสียชีวิตเพราะค่าของความบาปหรือการจ่ายราคาของความบาปคือความตาย ผมเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต สามสิบสี่สิบ ปีมาแล้วและเห็นจริงๆนะครับว่าสิ่งที่พระองค์สัญญาในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์เป็นจริงๆครับตั้งแต่ผมมาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าดูแลรายละเอียดในชีวิตของผมอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าถ้าพี่น้องต้องการมาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วมีประสบการณ์กับความยิ่งใหญ่ฤทธิเดชและความแสนดีของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมพูดออกมาดังๆนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้แก่ลูกด้วย ลูกกลับใจ ไม่อยากทำบาปอีก อยากเชื่อฟังพระองค์ เดินกับพระองค์ ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระองค์ เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ พระเยซู พระองค์เป็นพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ลูกจะติดตามพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ เลี้ยงดูลูก ปลดปล่อยลูก อวยพรลูก นำทาง ปกป้อง ดูแล สอนลูก ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องหาคริสตจักรที่ดีๆไปอยู่ไปรับใช้เติบโตเรียนพระคัมภีร์อ่านพระวจนะของพระเจ้าฟังคำสอนนำคำสอนไปปฏิบัติและผมเชื่อว่าพี่น้องจะมีประสบการณ์กับความแสนดีและพระคุณของพระเจ้าและพี่น้องจะสูงขึ้นสูงขึ้นมีพระพรมากมายและเป็นพระพรแก่คนมากมายรอบตัวของพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากครับ